ที่เขาบอกว่ามัน ยากกันมันก็ยากจริงๆนะครับ เนี่ยคือมาให้มันอยู่ประมาณมุมตรงนี้ก่อน นะครับ แล้วก็บิด ปึ๊บ จังหวะบิดเนี่ยคือมันค่อนข้างแน่นมาก การที่จะบิดให้เข้าไปตรงกลางนี่คือ ยากมากเลย คือมันหนืดมากเลยนะฮะ แล้วก็ตอนเราออกก็ <coughs> ก็ค่อนข้างใช้แรงนะฮะ
เราก็เลยตัดสินใจจะเปลี่ยนโอริงหรือยางรองหัวกรุ๊ปนะฮะ เราก็เลยทำการสั่งมา เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนยางโอริงกันให้ดูนะครับ ว่าทำกันยังไงบ้างนะครับ อ่ะ ไปดูกันได้เลยครับ
นี่โอริงแบบนี้นะครับ ที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ ใส่เข้าไป โอเค ก็จะเห็นไอ้ตรงนี้นะครับ มันก็จะใช้ สกรูได สี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะ ไข ไป เมื่อกี้ลองสกรูไดอันยาวแล้วนะครับ มันไขไม่ออกเพราะว่ามันติด เราก็ต้องหาสกรูไดอันที่มันสั้นลงนะครับ เพื่อที่จะทำงานสะดวกขึ้นนะครับ มานะครับปึ๊บ หมุนให้มัน ไม่แน่นและเราก็ใช้มือหมุนออกมาได้นะครับ อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวสกรีนนะครับของเขา ลักษณะนี้ ซึ่งตัวนี้จริงๆก็มีคนแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนละกันนะ โอเค แล้วตรงนี้จะมีบริเวณนี้นะฮะ ต้องใช้ตัวหกเหลี่ยมออกมานะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าใช้ไซส์อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดู สามทับสิบหก ที่มันบอกไว้ของผมนะฮะ ดูซิว่าได้ไหมอ่ะ น่าจะได้พอดี โอเค ฝั่งนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไป นะ ก็หมุนทวนเข็มครับ อืม ไม่ต้อง งัดอะไรมากนะ ฟึบ ถ้ามันถูกทิศอะ มันก็จะ ทำได้โดยง่ายนะครับ อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงในบางจังหวะนะครับ ตอนช่วงแรกๆที่มันค่อนข้างแน่นนะ แต่ว่าถ้ามันคลายจุดที่มันแน่นที่สุดออกไปแล้วมันก็จะเอาออกค่อนข้างง่ายนะครับ ก็ หมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ อ่ะ เรียบร้อย เอาน็อตหกเหลี่ยมออกมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มันก็จะมีตัวนี้ ซึ่งต้องเอาออกมา ไอตัวเนี้ยจริงๆเขาก็บอกว่า สามารถเปลี่ยนได้เป็นตัวทองเหลืองนะครับ แต่ว่าถ้าไม่เปลี่ยนก็ได้เหมือนกันนะครับ ไอตัวนี้นะฮะ มันควรจะออกมาได้เลยนะ อือฮึ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมไม่ออกนะ เดี๋ยวขออนุญาต ลองเกี่ยวมันนิดนึงนะครับ อืมโอเค มันออกมาเรียบร้อยแล้วฮะ ก็คือจริงๆเขาบอกว่าถ้ามันตั้งอยู่เงี้ย ถ้าเอาสกรูออกมันก็จะเอาออกได้โดยง่ายเลยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะ ถ้าใช้ไปแล้วก็ควรจะมาทำความสะอาดนะครับ สังเกตตรงนี้จะเป็นไอยางเส้นดำๆนะครับ ซึ่งเราจะต้องการเปลี่ยนมันเป็นไอยางเส้นสีแดงนี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องมาดึงไอยางเส้นสีดำออกนะฮะ ซึ่งเขาแนะนำว่าให้ใช้ตะขอเกี่ยวออกมาเลยนะฮะในคลิป แต่ว่าเราไม่มี ไอ้ตรงยางตรงนี้นะฮะเขาแนะนำว่าให้ใช้ตะขอหัวแหลมอะจิกเข้าไปแล้วก็งัดออกมานะฮะ แต่ถ้าไม่มีก็ต้องหาอะไรที่มันแบบ สามารถเกี่ยวไอ้ตัวยางตรงนี้นิด
ส่วนที่ยากที่สุดของขั้นตอนนี้คือการเอาโอริงตัวนี้ออกมาให้ได้นะครับ มันหนึบมากจริงๆ
ตอนนี้นะฮะผมหาเหล็กบาง อัดเข้าไปด้านนี้นะฮะแล้วค่อยงัดงัดเข้ามานะครับ ไฟนอล เอายางออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาอยู่ค่อนข้างนานนะครับ สังเกตได้ว่ายางจะมีความหนากว่าตัวที่ผมสั่งมาพอสมควร แล้วตัวที่ผมสั่งมาก็จะมีความนิ่มกว่าอันนี้จะค่อนข้างแข็งกว่านะครับ
ตอนเอาออกค่อนข้างเอาออกยากนะฮะ แต่ว่าตอนเอากลับเข้าไปเนี่ยคือเอายางวงใหม่เนี่ยใส่เข้าไปนี้ทำได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ ก็แค่ดันเข้าไปแล้วก็พยายามกดให้ทุกด้านเนี่ยมันแนบสนิทชิดกันนะครับ ให้มันเรียบร้อย แล้วพอใส่ไปแล้วเนี่ยตรงนี้รอบๆนะครับ เราก็อาจจะหาที่เป่าลมมาเป่าทำความสะอาดเล็กน้อย ก่อนที่เราจะใส่ตัวหัวกรุ๊ปกลับเข้าไปนะครับ
เรียบร้อย แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้อัดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาตัว สกรูหกเหลี่ยมอัดเข้าไปนะครับ รอบนี้เราก็จะวิ่งตามเข็มนาฬิกานะครับ
ช่วงแรกเนี่ยอาจจะใช้มือหมุนเข้าไปก่อนนะฮะ แล้วก็ ค่อยๆไข แต่ว่ายังไม่ต้องไขให้แน่นสนิทเลยนะครับ ทั้งสองด้านเนี่ยค่อยๆไขให้มัน balance ทั้งสองข้างเนี่ยอยู่ในระดับที่เท่าๆกันนะฮะ พอมั่นใจว่าทั้งสองอันเนี่ยมันเข้าไป ได้ระดับพอๆกันแล้วเราค่อยเช็คอีกทีนึงแล้วก็ไขให้แน่นอีกทีนะครับ
นี่นะครับ ก็พยายามให้มั่นใจว่ามันแน่นนะฮะ เพราะตรงนี้มันเป็นจุดรับ pressure ของน้ำที่ลงมานะครับ อ่ะ ตรงนี้อย่างน้อยก็รู้ว่าถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นทองเหลืองตรงนี้เปลี่ยนไม่ยากง่ายๆนะครับ อ่ะทีนี้ตัวสกรีนก็เช่นกันนะครับ ถ้าคิดจะเปลี่ยนนะครับ ก็เปลี่ยนง่ายเช่นกัน
ก็เพียงไขน็อตกลับเข้าที่เดิมนะฮะ เท่านี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการเปลี่ยนโอริงหรือยางรองหัวกรุ๊ปนะฮะ ก็หวังว่าจะทำตามกันได้โดยง่ายๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องครับ สวัสดีครับ